สบายดีมื้อนี้เกียงสาวลาวสิมาแกงหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้หน่อยหนึ่งไข่มดแดงหน่อยหนึ่งก็ลูกโดดพี่น้อง แล้วก็มีผักคะมีผักขะแยงเห็ดหูหนูพี่น้อง อันนี้น้ำยะนางเด้อพี่น้องเด้อ มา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 นี่มาเห็ดน้ำกันพี่น้อง อันนี้น้ำยะนางจ้ะน้ำยะนางปั่นแล้วเรียบร้อยมาจิใส่หน่อไม้ลงไปหน่อไม้พี่น้อง แกงแบบบ้านๆเนาะใส่ไปปรุงก่อนแล้วค่อยไปตั้งเตาพี่น้อง ง่ายๆสไตล์บ้านๆเด้อพี่น้อง อันใส่กระเบื้อลงไป ใส่ลูกโดดพี่น้อง ใส่ลูกโดด ใส่ข้าวเบื่อที่ตำแล้วพี่น้อง ใส่ลงไปโลดก็ละลายข้าวเบื่อเลยพี่น้อง คนๆนัวๆอวดตัวพี่น้องจ้าปลาแดกก็สิใส่ลงไปโลดพี่น้อง เวลาอันมาตั้งเตาสิได้บ่ต้องใส่เราใส่ปลาแดกขวดได้ไหมที่ใส่ปลาแดกขวดก็สิใส่เห็ดลงไปเลยพี่น้องเพราะหน่อไม้เราต้มแล้วเรียบร้อยมันสุกง่ายเหลือแต่อันผักคะกับอันผักขะแยงกับไข่มดแดงที่ใส่ขั้นตอนสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะโอ้เต็มหม้อพี่น้องหน่อไม้สดบ่ค่อยมีพี่น้องหายากจักหน่อยช่วง ไปตลาดสายบ่ทันเขาเจ้าคิดอยากกินแกงหน่อไม้พี่น้องจ๋านะเป็นตาแซ่บเนาะแซ่บไผแซ่บมันพี่น้องได้กินใส่ปลาแดกลงไปบัดนี้ปลาแดกกับปลาแดกขวดธรรมดานี่แหละจ้ะใส่ลงไปจักอันทัพพีครึ่งพี่น้องหรือว่าจ้องครึ่งตามแต่ผู้มักเนาะมักนัวมักธรรมดาจ้ะเคี่ยวมักนัวจักหน่อยแกงหน่อไม้แต่แป้งนัวเราสิใส่ตอนเราสิต้มเนาะพี่น้องเต็มหม้อเนาะใส่ไข่มดแดงพี่น้องมันพิเศษจักหน่อยไข่มดแดงก็เหลือหน่อยหนึ่งเพราะว่าไปทอดไข่ใส่ช่องฟรีซไว้ไข่มดแดงพี่น้องไปไปพี่น้องมันไปตั้งเตากันก็ไปเบิ่งตอนมันฟดแล้วเนาะพี่น้องตั้งเตาซะก่อนพี่น้องกำลังสิฟดเดี๋ยวมาเบิ่งตอนฟดกันเนาะพี่น้องเนาะปิดไว้กันตั้งอ่ะพี่น้องเราสิใส่นี่ลงไปเลยเด้อบัดนี้ใส่ผักคะกับผักขะแยงลงไปเลยผักคะกับผักขะแยงกับไข่มดแดงก็ใส่ลงไปเลยพี่น้องไข่มดแดงไข่มดแดงน้อยเดียว บ่หลายพี่น้องเอ้ย ใส่แค่พอ อืม แต่แซ่บบ่พี่น้อง คนแห้งหลาย <laughs> จัดไข่มดแดงแตกพี่น้องจ้า จับมือหม้อก่อน เดี๋ยวมันสิท่วมพี่น้อง อ้าหอมห่วยๆ ใส่แป้งนัวแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องปลาแดกกับพอดี มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน กดอีกจักหน่อยเกี้ยงก็เสียขึ้นแล้วล่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อ มีลูกโดดนำ ลมมันแห้งพี่น้องแก๊สเลยแบบ ฟดบ่ได้ดังใจ เดือดบ่ได้ดังใจบ้านเกียงเอิ้นฟด แซ่บบ่พี่น้อง ชิมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง หือ อู้แซ่บบ่อยากบรรยายเลยน่ะ ไปแล้วพี่น้องบัดนี้ มากินนำกันเด้อแซ่บๆบ๊ายบาย